สวัสดีครับ ผมเอรอนจากช่อง Ankle Mania นะครับ ก็ไม่กี่อาทิตย์มานี้ผมเพิ่งไปสุราษฎร์มา แล้วก็ทำบัตรประชาชนหายที่สุราษฎร์นะครับผม ก็ค่อนข้างเรื่องใหญ่เลย แต่ว่าก็ได้ไปค้นพบวิธีทำบัตรประชาชนนะครับผมของปีนี้ ซึ่งไม่รู้ว่าปีเหมือนปีที่แล้วหรือเปล่า แต่เอาเป็นว่าการทำบัตรประชาชนในปีนี้เนี่ยค่อนข้างง่ายมากเลยนะครับผม และก็ไม่ต้องไปแจ้งความด้วยทำไมมาดูกัน คือเอกสารที่ต้องเตรียมนะครับผม เชื่อไหมครับว่าเอกสารอ่ะไม่ต้องเตรียมก็ได้ ถ้าหากเราจำหมายเลขบัตรประชาชน 13 หลักของเราได้นะครับผม ถ้าเราจำได้เอกสารไม่ต้องเตรียมเลยครับผม สามารถไปบอกที่การอำเภอได้เลย แต่ถ้าหากเราจำเอกสารเราจำหมายเลขไม่ได้ เอกสารที่ต้องเตรียมนะครับผม ก็แค่ในกรณีที่มีใบขับขี่นะครับผม เพราะว่าใบขับขี่ของเราเนี่ยสามารถโชว์อาจจะมีหมายเลข 13 บัตรได้ ถ้าเราไม่มีใบขับขี่ไม่เป็นไร พาสปอร์ตก็ได้ ไม่มีพาสปอร์ตอีกไม่เป็นไร โชว์สำเนาทะเบียนบ้านครับผม หรือว่าจะเอาตัวจริงมาก็ได้ เอาเป็นว่าขอให้ เขาเรียกว่าอะไร ขอให้มีหมายเลขบัตรประจำตัวประชาชนเราครับผม 13 หลัก แค่นั้นเอง ง่ายมาก ถ้าหากไม่มีทั้ง 3 อย่างเลยนะครับผม อันนี้ผมไม่ทราบนะ แต่ว่าไปค้นหาในเน็ตเพิ่มเติมเขาบอกว่า เราสามารถเอาหัวหน้า หรือว่าผู้ปกครองเราอะ ที่มายืนยันตัวตนเราได้ ว่าเรามีตัวตนจริงๆอะ ก็ทำไมไม่ต้องไปสถานีตำรวจ เพราะว่าใบแจ้งความเนี่ย หลังจากที่เรา ทำเรื่องแล้ว เขาอำเภอเนี่ย หรือว่าสถานที่ที่เราไปติดต่อทำบัตรประชาชนอ่ะเขาจะเอาใบแจ้งความให้เราเลยครับผม คือตอนนี้เนี่ยเราไม่ต้องเสียเวลาไปสถานีตำรวจแล้ว ตอนแรกอ่ะผมไปสถานีตำรวจนะ แต่ว่าเขาบอกว่าไม่ต้องทำแล้วให้ไปอำเภอได้เลย ก็เสียเวลาไปสถานีตำรวจครับผม และก็ที่อำเภอก็ออกให้ผมจริงๆนะครับผม ดังนั้นถ้าทำบัตรประชาชนตอนนี้หายก็สะดวกมากครับผม ถ้าจำหมายเลข 13 หลักได้ ก็ไปทำได้เลย แต่ถ้าหากจำไม่ได้ก็ต้องเตรียมเอกสารที่สามารถยืนยันตัวตนได้นะครับผม แค่นี้เองครับผม ง่ายมาก ก็สำหรับคลิปนี้ก็ขอเพียงเท่านี้นะครับผม ขอบคุณมากครับ